รเลิศมโหลา ปวงสัตว์ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี
ตอไม้ครับ
ยืนอยู่บนตอไม้ตอไม้เล็กหรือใหญ่กว่าตัวช้าง
ตอไม้เล็กกว่าตัวช้างครับ
เล็กนิดเดียวแล้วยืนยังไงช้างยืนเขย่งหรือยืนเล่นกายกรรมช้าง แสดงว่าไม่ได้ยืนสบายนะยืนลำบากนะกำลังจะกินน้ำ ในสระเห็นไหม นี่ก็หมายถึงอะไรก็หมายความว่า ภาพนี้เนี่ยชื่อว่าภาพ ตัณหาทั้งสาม ชื่อเต็มๆว่าณทีใดไปสู้ตัณหา ก็ถอดมาจากพุทธภาษิตว่านัตถิ ตัณหาสมานาที แม่น้ำที่เสมอด้วยตัณหาไม่มี แม่น้ำมีขอบเขตไหมโยมมีขอบกั้นไหมมีที่สุดไหม มีต่อให้กว้างใหญ่เท่าไหร่ก็มีที่สุดแต่ความอยากของคนตัณหาไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ นะ นี่สะก็ กินก็ลำบากนะกลัวจะตกก็ตกไปก็พยายามกระเสือกกระสนจะกินให้ได้ ก็เหมือนกับว่าช้างนี่ก็คือคนทั้งหลายคือสัตว์ทั้งหลายเนี่ยหมายถึงว่า ผู้ที่มีอวิชชาความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกพัน นั้นย่อมต้องกระเสือกกระสนแม้ลำบากอะไรต่างๆก็ต้องไปเหมือนเราต้องการไปกินอาหารไกลชอบอยากรถติดรถนะไกลแสนไกลก็นั่งรถไปได้2 ชั่วโมงไปกินก๋วยเตี๋ยว3 ชามใช้เวลาครึ่งชั่วโมงขับรถกลับอีก2 ชั่วโมงตกลงครึ่งวันเพื่อไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยดูสิเนี่ยเพราะฉะนั้นความอยากมันลากมันจูงคนไป กลอนเก่าๆก็บอกว่าอันเรื่องราวตัณหานี้สาหัส ถ้าใครตัดลงได้ฉันให้ถองสู้อุตส่าห์เรียนวิชาหาเงินทองเพราะ สิ่งก็เพราะของสิ่งเดียวมันเกี่ยวกวนนี่ตัณหานำเหมือน บางทีพระเทศนี่ก็ตัณหานะชอบเทศไม่หยุดนะ แต่เราอาศัยตัณหาเพื่อละตัณหาไง ถ้าอยากในทางดีเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่ตัณหาได้อยากดีเนี่ยถ้าเรียกว่าฉันทะ ความพอใจใครทำใฝ่สร้างสรรค์ในฉันทะ แต่ถ้าตัณหาเนี่ยใช้ในความทะยานอยากในทางร้าย เนี่ยอยาก รวยแต่ไม่ค่อยทำการทำงานอันนี้ตัณหา เอาอยากมีฐานะดีขยันทำงานเก็บหอมรอมริบอันนี้เรียกว่า ฉันทะ เอาอยากเรียนจบขยันอ่านหนังสือขยันพบอาจารย์เข้า อันนี้เรียกว่า ฉันทะ อยากจะจบแต่ว่าก็ไม่ไปพบไปหาไปค้นเลย อันนี้เรียกว่า ตกลงตัณหาเนี่ย เป็นความอยากฝ่ายเดียวโดยไม่ทำเหตุ นั้นเมื่ออยากอย่างเดียวไม่ทำเหตุแน่นอนนะมันก็ประสบความสำเร็จไหมโยม ไม่ดีไม่ดีก็ได้รับอันตรายอีก แต่ถ้าอยากแล้วสร้างเหตุ ที่ดีขึ้นอันนี้ก็เรียกฉันทะ นะเมื่อเราทำบุญใช่ไหมอธิษฐานก็ตามการตั้งใจอยากให้ บุญถึงแก่ผู้ที่จากไปญาติมิตรพี่น้องบ้าง อันนี้เป็นฉันทะ เป็นเครื่องเร้า ในการกระทำเป็นสิ่งดีเนี่ย แต่ตัณหาความอยากแต่ว่าในวิธีการปฏิบัติเนี่ยบางครั้งสิ่งไม่ดีก็กำหนดดีได้อยู่ โยมนั่งปวดอย่างนั่งสมาธิปวดขา เหน็บชาแล้วข้างซ้ายชาข้างขวาอาจจะเป็นกาแฟก็ได้นั่งต่อไป เนี่ยนะไม่ดี แต่ก็เป็นเหตุในการกำหนดพิจารณาได้ปวดหนอเนี่ยทั้งที่เวทนาเป็นมิตรนะความคิดต่างหากเป็นศัตรู ตัณหานี่ก็เหมือนกัน ดูเหมือนไม่ดีแหละเป็นฝ่ายกิเลส แต่อย่าลืมว่าอ้าว เวลางูกัดงูมีพิษกัดนี่เขาฉีดป้องกันด้วยอะไรใช้อะไรรักษาโยม เซรุ่มเซรุ่มนั่นมาจากไหน ก็มาจากพิษงูนั่นแหละเนี่ยใช้พิษต้านพิษ ลักษณะที่เรียกตัณหังนิสสายะปหาตพาอาศัยตัณหาเพื่อละตัณหา เช่นเอาความอยากที่มีเนี่ยมาอยากในการทำความดีเสียมาละโมบในการทำความดีเสียนี่กลายเป็นอยากในทางที่ดีอาศัยตัณหา อาศัยความโกรธเพื่อละความโกรธเช่นโกรธมันการประทุษร้ายโกรธมันความขี้เกียจนี่อาศัยความโกรธเพื่อทำลายความโกรธ อาศัยความหลงเพื่อละความหลงนี่เห็นไหม นี่หลงเทศหลงทำดีหลงปฏิบัติก็เพื่อที่จะอาศัยความหลงนั้นละความหลงดีกว่าไปหลงอยู่ทางอื่นอย่างน้อยมันก็เป็นอยู่ในทางบุญ ตกลงว่าสิ่งไม่ดีถ้ารู้จักมองรู้จักคิดก็ดีได้ ตกลงไม่มีสิ่งไหนดีส่วนเดียวไม่มีสิ่งไหนร้ายส่วนเดียว มีแต่ว่ามันเหมาะสม กับอะไรมากกว่าเห็นไหมมันไม่ดีกับเราแต่ดีกับคนอื่นก็ได้ ของนี้เราบอกไม่ดีคนอื่นก็เห็นแล้วก็อาจจะดีกับเขาก็ได้ นี่ก็เหมือนกัน นั้นภาพนี้ก็คือเห็นว่าช้างเนี่ยกินน้ำยากลำบากนะก็พยายามกระเสือกกระสนลงไป นะด้วยอำนาจแรงอยากนี่ตัณหามันชักจูงลากไป ดีไม่ดีตกหล่มขึ้นไม่ได้ตายในหล่มนั่นแหละก็มีเยอะเห็นไหมเราเห็นช้างที่ลงไปตกหล่มต่างๆเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอยากได้ แต่ต้องบางทีต้องควบคุมความอยาก ของตนบ้างเนี่ยไม่ให้มัน เกินไป ทำมากเกินไปท่านกลายเป็นอติโลโภหิปาปโก ละโมบเกินไปเลวแท้อ๋อเห็นไหมให้ทุกคนอยากหมดเลยนะ มีความอยากกันทั้งหมดแต่ว่าใครที่จะบริหารจัดการความอยากไม่ให้มากเกินไปใช่ไหมเรา หรือให้ความอยากเนี่ยเป็นกุศลแทนก็จะเป็นความดีนะนี่ภาพนี้ไปดูกันหรือยังโยม ดูกันบ้างหรือยัง เอาละสาธุไอ้ลูกเนนหน่อยโอ้ อย่างน้อยท่านก็ยังรู้ว่าอันนี้ช้างอันนี้บัวนะ นิมนต์ครับไปนะ อย่า นี่ก็มีหนังสือธรรมะมาแจกนะดูดิ อ๋อ ก็แจกได้ไม่เป็นไรนี่เป็นบทกรวดนงกรวดน้ำจะแจกได้ เอาไปแจกได้เป็นไร จ้าแจกได้ นี่ใครสวดอิติปิโสไม่ได้ในบทถวายพรพระบทพาหุงชินบัญชรเนี่ยโยมก็เอาหนังสือธรรมะบทแผ่เมตตาอยู่ นะก็รับได้นะ9คำที่พ่อสอนโอ้ดีออกนะ เดี๋ยวก็รับหนังสือจาก โยมที่อ่าน พระไตรปิฎกนะ เอาเข้าแถวโยมให้เป็นเรียบร้อยในเขาถ่ายภาพนี่โยมจะได้มี ภาพ เป็นของตนเองนะ ไม่เป็นไรหนูน้อยในแกมาควบคุมไว้นะเนี่ย ดูสิเฝ้าไว้ดุเฝ้าไว้ เห็นไหม ดูสิ ยืนเฝ้าด้วยขโมยซีนไว้ด้วย เดี๋ยวญาติโยมก็ทำบุญเสร็จแล้วก็ไป พิจารณาอาหาร นี่พระภิกษุสามเณรก็ทยอยกลับกันมาแล้ว นะ โยมจะได้ไม่ต้องไปยืนรอโดยพระสาคิดให้หมดทุกอย่างนะโยมไม่ค่อยตามฉันหรอกฉันอุตส่าห์พยายามคิดให้นะโยม หมายนี้แหละยังไม่ต้องเก็บก็ได้เดี๋ยวค่อยนั่งทานอาหารกัน เดี๋ยวพอ เที่ยงค่อยเก็บนะ ในช่วงเที่ยงครึ่งเนกขัมมะบารมี หรือญาติโยมที่จะเข้าร่วมสาธยายพระไตรปิฎกก็ใช้ชั้นที่2อาคารเฉลิมพระเกียรตินะเที่ยงครึ่ง นี่ก็มารับหนังสือด้วยบ้านไหนไม่มีหนังสือสวดมนต์เนี่ยมีไว้โยมเป็นหนังสือสามัญประจำบ้าน นะ เจริญมนต์ให้มากถ้าไม่อยากกังวลหัวใจมีมนต์ความกังวลไม่มี วันไหนกลุ้มเครียดกังวลนี่แทนที่จะกินเหล้าสวดมนต์ดีกว่า กลุ้มเครียดกังวลช้อปปิ้งไม่เอาสวดมนต์ดีกว่า นะ ต้องมี ห้องไม่ห้องไม่มีก็ทำเป็นโซนอย่างนี้นี่กั้นเขตตั้งโต๊ะเข้า เป็นเขตปลอดความโกรธนี่ ตกลงกันไว้ในบ้านเนี่ยถ้าเข้ามาเขตนี้ต้องสงบนะ ถึงจะไม่มีห้องเป็นเอกเทศแต่ทำมุมไว้มุมสงบประจำบ้านนะ เพื่อความ ดีงามของชีวิตนะ วันไหนแม่บ้านบ่นมากโยมก็เข้าหนีไปนั่งในมุมสงบเห็นไหมเขาก็ตามเอ้ยนี่ดูนี่มุมสงบนะห้ามบ่นตรงนี้ เราก็ปลอดภัยนะไม่ได้ยินแล้วให้แกไปบ่นหน้าบ้านแทน นี่